ไหนดูซิว่ามันเป็นยังไงต่อนะ อันนี้เราตัดเป็น modify แล้วก็อันนี้ไปแล้วเราจะลองทดสอบการเล่นของพี่ Lighter นะ ของพี่ Lighter คนเดียวก่อน พอดีว่าตอนนี้เห่อะมากเลย ไหนดูซิ มันจะไม่เละนะ ใช่ไหม เอ้ย เสียงแบบนี้แหละที่ต้องการ มันดังได้ใจจริงๆ yes โอ้โห ตัวเอิบเลย มา ลุยเดียวเอง มา เอ้ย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  เฮ้ยจ้าหลบได้ เออเอ้ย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 หลบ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 เอ้ยหลบไม่ได้ หลบหลบหลบสิหลบสิหลบไม่ได้ ติดอะไรไม่รู้เหมือนกัน หลบไม่ได้ เออ เฮ้ยหลบหลบเออได้แล้วเออ หลบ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 เออได้หลบหลบโอ๊ยโอ๊ยเลยคือหลอดแล้ว เออ
This one's a real crowd pleaser.
ไปเออได้ละ เดี๋ยวหลานสองนี่แหละมันจะยากสุดเนี่ยแหละ ไป
Again.
ไป ไปไปไปวิ่งเดี๋ยวละวิ่งหลบแล้วเอ้ยเยอะไม่โดนไปต่อเย้ยหลบได้
Watch it.
หลบไปหลบถอย ต้องกดถอยหลังแล้ว ฮึด โอ๊ย เฮ้ยโอ้โอ้ เออ เอา เอาเอา โอ๊ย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 โห โหรุนแรงมากรุนแรงมากเอ้ย รุนแรงมาก เฮ้ยยืด โอ้ยรุนแรงมากอันนี้ทดสอบอันนี้ทดสอบอันนี้ทดสอบเกมเนี่ยมัน เฮ้ยจ้าเอ้ยไม่โดน
We're just getting started.
ไปเออเบิร์นเออ ต้องแบบนี้ไป ปาตะไตต่อยเตะต่อยโดดไปต่อยรัว ไป เย้เยี่ยมเก่งมาก ถอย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 เอ้ยถอยถอย หลบก่อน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  เฮ้ยเจ้า ไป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  ไปหลบ เฮ้ย
This one's a real crowd pleaser.
ไปเออต้องงี้ต้องงี้ต้องงี้ ไปสวยรั่วเออเวลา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  มานี้มานี้ไปขึ้น ไปค้างไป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  เออเรียบร้อย โอ้ยเกือบตาย <laughs> อันนี้ทดสอบเสียงอะเนี่ย ไปไปไปเดี๋ยวนะ ไง โอ้ จบแล้ว โอ้ได้เอสด้วยได้ไงเนี่ยโอเคก็แค่นี้แหละนะ ก็นะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม PloytomoV ใช้พี Lighter บ่อยบอสละกันนะ นั่นก็สำหรับวันนี้ก็ขอบตัวลาไปก่อนและขอบคุณที่คนมาดูด้วยนะถึงแม้ว่าอาจว่าจะ อัดเสียงไมค์ ถึงแม้ว่าอัดเสียงไมค์จะ มึนๆนิดนึงแต่มันจะมีเสียงPloytomoVแทรกเข้ามาด้วยเนาะ โอเคแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายจ้า